สนับสนุนโดย K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดีจากธนาคารกสิกรไทย ปตท.ดอนเมืองโทเวขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก New Hino 500 Dominator ที่สุดแห่งรถบรรทุกต้องฮีโน่เท่านั้น เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim เราคิดจากชีวิตคุณ
ท่านผู้ชมครับถึงแม้เราจะยอมรับว่าการศึกษาของประเทศไทยมีปัญหา และมีปัญหาทั้งระบบก็ตามนะครับแต่ว่านั่นก็ไม่ควรทำให้เราไม่กล้าที่จะคิดในระดับอุดมศึกษาในการที่จะผลักดันให้มหาวิทยาลัยของไทยนั้นก้าวสู่ระดับโลกได้ นี่เป็นหัวข้อสำคัญครับที่มีการพูดคุยกันในเวทีของการประชุมประจำปีของสมาคมสภามหาวิทยาลัยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาบางคนอาจจะมองว่าเป็นความฝันแต่หลายคนก็เชื่อว่าสามารถที่จะผลักดันให้เป็นจริงได้นะครับและนี่คือหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในคืนนี้นะครับเราจะคุยกับศาสตราจารย์ดร.ภาวิทย์ทองโรจน์อุปนายกสมาคมสภามหาวิทยาลัยนะครับที่สำคัญท่านเคยเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา ซึ่งก็ถือว่าท่านเองก็มีบทบาทสำคัญครับในเรื่องการศึกษาในระดับอุดมศึกษานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณครับที่ร่วมรายการครับคำถามง่ายๆเลยผมเชื่อว่าก็คงจะเป็นคำถามที่ท่านผู้ชมคงมีในใจเหมือนกันแหละครับก็คือว่า
สวัสดีครับท่านใจครับ ยินดี
จริงๆทุกวันเนี่ยประเทศไทยมีมหาวิทยาลัยสักกี่แห่งที่เข้าข่ายว่าสักวันหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะก้าวขึ้นสู่ระดับโลกได้
มันมีมหาลัยรุ่นเก่านะครับประมาณสัก20กว่ามหาลัย เอาภาพรวมก่อนวันนี้เรามีมหาลัยประมาณ150มหาลัย
ครับ
แบ่งเป็นคนละครึ่งนะของรัฐประมาณ 70-80 แห่งแล้วก็ของเอกชนครึ่งหนึ่ง รุ่นที่พัฒนามาตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยมันประมาณสัก20เศษ รุ่นนี้มี ระยะทางในการพัฒนามานานพอสมควรสั่งสมอะไรต่ออะไรมาพอสมควร
ครับ
ผมคิดว่ารุ่นเหล่านี้เนี่ยนะ ในจำนวนเหล่านี้เนี่ย ถ้าเผื่อจะคัดเลือกให้ดีๆนะมี นโยบายที่ดีๆมีการสนับสนุนที่ดีๆเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาได้ครับทัดเทียมกับมหาลัยชั้นนำในต่างประเทศได้
ครับ ครับครับ
ทำได้ครับแต่จะต้องมีความจริงใจแน่วแน่ที่จะทำ
ครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเราห่างจากจุดนั้นสักกี่ก้าวครับ
ก็ต้องเอาที่คนอื่นเขามาดูเรานะฮะ ระบบการจัดอันดับมหาลัยเนี่ยที่ทำกันอยู่ดังๆในโลกนี้นะ มีอยู่ค่ายสองค่ายนะฮะค่ายหนึ่งก็ทำโดยนิตยสารไทมส์ของอังกฤษ
ครับ
อีกค่ายหนึ่งทำโดยบริษัทเอกชนชื่อบริษัท QS ของอังกฤษเหมือนกันนะ ของ QS เนี่ยที่ประกาศมาล่าสุดเนี่ย เขาก็คัดเลือกที่เขาบอกว่ามันถือว่าดีที่สุดในโลกในประมาณ200มหาลัยทั่วโลกนะ ของเราไม่ติด1ใน200นะ ของเราเนี่ยอันดับหนึ่งของเราเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 243ตกไป
โอ้โห ครับ
43แต่นี้เทียบกับคนอื่นเอาเทียบกับเอเชียเป็นไงนะอันดับหนึ่งของเอเชียเนี่ยคือ มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์อยู่ที่อันดับที่22ของโลก
ครับ
นะฮะ ใน top 200เนี่ยนะ สิงคโปร์ขึ้นไปได้ถึงอันดับที่22ของโลก
ครับ
นะ
ในฐานะที่อาจารย์ก็คลุกคลีกับวงการ ระดับอุดมศึกษามานานนะอาจารย์ยอมรับได้แค่ไหนที่มหาวิทยาลัยไทยถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่มันก็ต้องถือว่าแย่นะครับไม่ติดอันดับ1ใน200เนี่ยอาจารย์ยอมรับกับการจัดอันดับแบบนี้แค่ไหนครับ
ก็ต้องไปดูที่ตัวดัชนีที่เขาใช้นะ ประเด็นมันก็คือว่าไอ้ดัชนีนี้เขาใช้ทั่วโลกเมื่อใช้ทั่วโลกแล้วมันใช้ได้กับคนอื่นทั่วโลกเนี่ยเราก็คงไม่ค่อยมีเหตุผลที่จะไปบอกว่าเออเอาอย่าเอาดัชนีนี้มาใช้ กับฉันเนี่ยนะเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยมันก็คงหนีไม่ได้ที่ต้องดูอยู่บนเวทีโลก
ครับ
เมื่ออยู่บนเวทีโลกแล้วเนี่ยนะมันก็ทุกอย่างต้องอยู่บนเวทีโลกนะการศึกษาก็คงต้องเป็นอย่างนั้นด้วยคือตอบสั้นๆก็คือผมคิดว่ามันก็คงต้องเป็นกติกาที่เป็นที่ยอมรับได้นะ
ครับ ครับครับอย่าง
ซึ่งเขายอมรับกันอยู่แล้วกติกาเหล่านี้
ครับครับอย่างไอ้ World Economic Forum ใช่ไหมครับเวทีเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็จัดอันดับมหาวิทยาลัยของโลกเหมือนกัน
ครับผม ครับ
แล้วก็พอลงมาในกลุ่มที่เล็กลงคืออาเซียน10ประเทศใช่ไหมครับเมื่อล่าสุดนะครับเมื่อต้นปีเนี่ย
ครับ
ก็ปรากฏว่าอันดับของไทยก็อยู่อันดับ8 นะครับก็เหนือ
ครับ
กัมพูชากับเวียดนามเท่านั้นเองนะครับเราอยู่หลัง อาจจะเหนือกัมพูชาเวียดนามกับพม่านะครับ
บางเรื่องบางทีอยู่แล้วบางเรื่องบางทีอยู่หลังลาวอยู่หลังกัมพูชาแล้วแต่ปี
อยู่ลาวด้วยเนี่ยอันนี้ มันบอกอะไรเรามันแปลว่ายังไง
ต้องอย่างนี้ครับคือ World Economic Forum เนี่ย เขามีหน้าที่ที่จะดูไอ้ตัวบ่งชี้ทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
แต่เมื่อดูตัวบ่งชี้ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยสิ่งที่เขาดูก็คือคุณภาพทรัพยากรมนุษย์ ถ้าเผื่ออยากจะดูว่าคุณภาพทรัพยากรมนุษย์ดีไหมเนี่ยก็ต้องดูว่าการศึกษาดีไหม
ครับ
จึงเป็นเหตุให้เขาต้องไปดูเรื่องการศึกษาด้วยนะแต่นี่เขาไม่ได้ดูอันดับมหาลัยโดยตรงฮะ
ครับ
เขาดูในภาพรวมของระบบซึ่งเขาก็แยกดูว่าการศึกษาพื้นฐานเป็นยังไง
ครับ
อุดมศึกษาเป็นยังไง สิ่งที่อาจจะเป็นข้อโต้แย้งในกรณีของ World Economic Forum ได้เนี่ยก็คือ ในประเด็นที่เกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยนะเขาใช้วิธีสัมภาษณ์นะเขาไม่ได้ใช้วิธีหาข้อมูลโดยตรง
ครับ
นะแล้วสัมภาษณ์ใครก็สัมภาษณ์คนในประเทศนั้นคือสัมภาษณ์ผู้ประกอบการในประเทศนั้นเช่นเป็นต้นว่าคุณพอใจมาไล่คุณแค่ไหน
ครับ ครับ
ก็จะมีการติ๊กติ๊กติ๊กให้นะแล้วเสร็จแล้วเช่นเป็นต้นว่าเขาจะบอกว่าเขาก็จะไปดูว่า เมืองไทยเนี่ยคนพอใจเท่านี้เปอร์เซ็นต์เมือง กัมพูชาพอใจเท่านี้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันก็ไปจับเรียง
ครับ ครับ
อันนี้เป็นข้อถกเถียงอยู่ว่ามันเชื่อได้เชื่อไม่ได้
ครับคือไม่ได้อิงกับข้อมูลหรือการเป็นความเห็นความรู้สึกมากกว่าใช่ไหมครับ
ครับครับเฉพาะไอ้ตัว ไอ้อุดมศึกษาเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนการศึกษาพื้นฐานนี่เขาเอาข้อมูลอื่นเข้ามาด้วย
ครับ
เช่นเป็นต้นว่าที่ชัดๆเลยก็คือผลการสอบที่เราสอบพิซซ่าเนี่ยนะ
ครับ
สอบพิซซ่าเนี่ยก็คือการสอบที่60กว่าประเทศเอาเด็กสอบ แข่งกันนะแข่งกันคือแข่งตัวเองนะประเทศละ 5,000 คน 5,000 คน 5,000 คนแล้วก็ดูว่าคะแนนกันได้เท่าไหร่เนี่ยนะ
ครับ
อันนั้นเนี่ยนะเป็นข้อมูลจริงๆเกิดขึ้นจริงเถียงไม่ได้เลยนะ
ครับ
แล้วที่เกิดขึ้นก็คือบ้านเราก็ค่อนข้างจะต่ำนะ60 ประเทศเราก็อยู่อันดับประมาณ 50อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับเราตอบตัวเองได้แค่ไหนว่าทำไมอันดับของเรามันถึงได้ แย่ขนาดนั้นนะ
เฉพาะเรื่องการสอบพิซซ่าเนี่ยนะครับเป็นการสอบเด็ก อายุ 15 ปี
ครับ
ซึ่งก็แถวๆม.4 เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาถือว่าเรียนมาถึงตรงนี้ได้บอกได้แล้วการศึกษาคนดีหรือไม่ดี เราสอบกับเขามานานแล้ว ตั้งแต่ปี 2000 ที่เขาเริ่มสอบ3 ปีสอบทีเราก็สอบมาทุกครั้ง อันดับเราก็เตี้ยๆเงี้ยทุกครั้งนะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ไปบอกว่าเอ๊ะเขาออกข้อสอบดีไม่ดีแต่ในขณะเดียวกันมันก็เช่นเดียวกันนะมันก็มีประเทศอื่นที่เข้ามาสอบเอ๊ะแล้วทำไม เขาดี ข้อเท็จจริงมันเป็นไงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือเอาไปดูเด็กจริงๆว่าเรารู้มากรู้น้อยกว่าเขายังไงเนี่ยมันก็ดูว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับครับ
เด็กไทยเนี่ยนะท่องเก่งรู้เนื้อหา แต่จะไปขาดในเรื่องของความสามารถในการคิดวิเคราะห์
ครับ
ความสามารถในการคิดแบบสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ซึ่งประเด็นเหล่านี้ที่เขาสอบกันในโลกทุกวันนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ วิธีการศึกษาของเราหลักสูตรการศึกษาของเราเนี่ยไม่ได้เอื้อไปในทิศทางนั้นก็แน่นอนเอาเด็กเราไปสอบ เมื่อไหร่ก็แพ้เขา
ครับ
แต่มันน่าสนใจก็เช่นเป็นต้นว่าเมื่อครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับ 2012 ที่สอบเนี่ยเวียดนามเพิ่งเข้าสอบเป็นครั้งแรกคะแนนสูงกว่าเด็กไทยหมดเลยนะ
อันนี้เราประหลาดใจไหมครับอาจารย์
เราก็เริ่มเราก็ศึกษานะ คือมันต้องไม่ประหลาดใจในแง่ที่ว่าก็ความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะเพราะไอ้นี่ไม่มีใครดิ้นได้เพราะ
ครับ
เอาเด็กของตัวเองเข้าไปสอบแล้วก็แซมปลิ้งมาโดยวิธีเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยนะ เวียดนามนี่ได้เป็นถึงที่8ของโลก ขณะที่เด็กไทยได้ที่48อันนี้น่าจะต้องวิเคราะห์อย่างมากๆแล้วน่าจะต้องเตรียมตัวรับด้วยว่าแล้วในที่สุดแล้ว
ครับ
ในภาพรวมๆระยะยาวๆเนี่ยคุณภาพทรัพยากรมนุษย์เราเนี่ย จะถูกคนอื่นเขามองว่ายังไงนะเป็นยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่คนอื่นเขามองว่ายังไงเนี่ย
ใช่
อันนี้สำคัญมากนะ
ครับความจริงพอถ้าจะมองเฉพาะในส่วนของอุดมศึกษาเนี่ยอาจจะช้าไปแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วการศึกษาเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดทุกระดับ
ครับมันต้องยกทั้งแผงฮะคือวันนี้จับเรื่องการศึกษาไทยเนี่ยผมคิดว่ามันมีปัญหา ทุกระดับแล้วก็ทุกเรื่องนะทุกเรื่องหลายๆเรื่อง เรื่องครูก็มีปัญหาเรื่องระบบบริหารก็มีปัญหาเรื่องงบประมาณ
ครับ
ก็มีปัญหาเรื่องหลักสูตรมีปัญหา เรื่องสิ่งที่อยู่ในหลักสูตรได้แก่ตัวเนื้อหาต่างๆตรงนั้นก็มีปัญหา
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดถึงความพยายามที่จะยกระดับมหาวิทยาลัยไทยให้สู่ระดับโลกเนี่ยมันก็ต้องมองย้อนกลับลงไปจนถึงระดับประถมอนุบาล
ถ้าจะยกทั้งแผงนะถ้ายกทั้งแผงก็เป็นอย่างนั้น
เลยใช่ไหมครับ
แต่มันก็ในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยมันก็มองได้ใน อีกหลาย หลายระบบการเคลื่อนนะฮะแล้วก็ผมก็จะเรียนว่ามีหลายประเทศก็พยายามทำอย่างนี้อยู่ ยกตัวอย่างเช่นประเทศจีนนะ จีนเนี่ยเริ่มโครงการมาตั้งแต่ก่อนปี 2000 นิดหนึ่งชื่อโครงการ 211
ครับ
211 ของจีนเนี่ย21 ตัวแรกเนี่ยหมายความว่าศตวรรษที่ 21 1 ตัวหลังนี่คือ 100นะจีนนี่มีมหาลัยเกือบ 2,000 มหาลัย แล้วเขาก็เห็นว่าเขาไม่มีทางยก 2,000 มหาลัยได้ในเวลาเดียวกันต้องใช้ไอ้ทรัพยากรมหาศาลเลยแต่เขาก็ดูว่า เขาต้องการสักกี่มหาลัยที่จะไปสู้อย่างสมมติว่าสู้อเมริกาได้สู้นี่คือสู้อะไรฮะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า เราเอามหาลัยมาทำอะไรสร้างมหาลัยขึ้นมาทำไมผมคิดว่าสองเรื่องหลักๆในเรื่องแง่ของความสำคัญของมหาลัยนะถ้าเผื่อจะพูดในบริบทไทยเราก็จะบอกว่าผลิตบัณฑิตนี่มาก่อนแต่ที่จริงมันไม่ใช่เรื่องของการวิจัยต้องมาก่อนนะโอเคพูดตามบริบทไทยก็ได้ถ้าจะผลิตบัณฑิตขึ้นมาก่อนเนี่ยก็แน่นอนต้องเป็นผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพสูง สูงในวันนี้หมายความว่าสูงอย่างไร สูงต้องทัดเทียมกับคนอื่นเขาในโลกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่ออกมาแล้วมีงานทำอย่างเดียวไม่ใช่
มันถึงจะสู้ได้ ไม่ใช่อย่างเดียวครับเราต้องพูดถึงบัณฑิตพวกที่จะต่อรองในวงการค้าระหว่างประเทศ มาคิดค้นเรื่องอะไรต่ออะไรระหว่างประเทศต้องพูดถึงบัณฑิตพวกนั้น แล้วมันจะต้องมีกลไกของสังคมได้แก่มหาลัยเนี่ยที่มีคุณภาพเพียงพอที่จะผลิตบัณฑิตระดับนั้นได้อันนี้คือทำไมเราบอกว่าเราจะต้องมาพูดถึงมหาลัยระดับโลก
ครับ
มหาลัยระดับโลกก็คือมหาลัยที่จะต้องผลิตอะไรที่เป็นผลผลิตระดับโลก
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่นี้ อีกอันหนึ่งก็คือที่ผมยังไม่พูดถึงก็คือมหาลัยนี่เป็นแหล่งที่จะมีการผลิตคิดค้นทำนวัตกรรมหรืออย่างน้อยก็เป็นต้นกำเนิดของการที่จะในสุดแล้วบัณฑิตของตัวเองเนี่ยออกไปสร้างนวัตกรรมได้
ครับ
อันนี้ก็จะต้องระดับโลกเหมือนกัน
ครับ
จีนก็มองตรงนี้นะครับว่าเขามีสักเท่าไหร่เขาถึงจะสู้อเมริกาได้
ครับ
เขาก็มาสรุปว่าเขามีสัก100ก็สู้ได้แล้ว
คือไม่ต้องหวังปริมาณมากเกินไปเอาเท่าจำนวนที่คิดว่ามันสามารถที่จะผลักดันได้
เพราะฉะนั้นจึง ครับ ในจำนวนประมาณ 2,000 มหาลัยเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอ100พอ จึงเป็น211นะ21ศตวรรษที่11เนี่ยจีนจะมี100มหาลัย
ครับ
ในการที่จะผลักขึ้นมาเป็นมหาลัยระดับโลกแล้วก็ทำกันอย่างจริงจังมาก
ครับ
วันนี้อยู่ในชุดนี้เนี่ยนะครับจีนทั้งหมดมี116มหาลัยนะอีกอันหนึ่งที่กำลังเกิดเมื่อเร็วๆนี้รัสเซีย
ครับ
รัสเซียเนี่ยถ้าพูดถึงอุดมศึกษาเขาก็ค่อนข้างจะก็ยังสู้อย่างยุโรปหรืออเมริกาไม่ได้นะเขาก็ไปวิเคราะห์ตัวเองเขาก็พบว่าเหมือนอย่างที่คุณเทพชัยถามตะกี้เนี่ยเรามีสักกี่แห่งที่จะไปได้เนี่ย รัสเซียก็ไปเจอว่าเขาวันนี้เขามีโอตกใจมีแค่5แห่งเองที่พอจะสู้เขาได้
ครับ
รัสเซียวันนี้มีโครงการ500 5-100นะโปรเจกต์500นะ ของรัสเซียเนี่ยความหมายก็คือเขาจะผลักดันมหาลัยของเขาขณะนี้ จากที่มีประมาณ5มหาลัยที่เป็นมหาลัยระดับโลก ขึ้นมาให้ได้100มหาลัยในที่สุดนะก็เท่าๆกับของจีน
ครับเอาละครับแต่เรากลับมาเมืองไทยนะครับว่าถ้าเรายังมีความหวังว่าเราสามารถผลักดันให้มหาวิทยาลัยไทยเนี่ยเข้าสู่ระดับสากลเราต้องทำอะไรบ้างนะครับช่วงหน้าจะกลับมาฟังคำตอบครับ เมื่อสักครู่อาจารย์ภาวิทยกตัวอย่างจีนและรัสเซียนะครับซึ่งที่นั่นภาคการศึกษาและรัฐบาลมีความมุ่งมั่นและมีทิศทางชัดเจนมากเลยคือพุ่งเป้าไปที่มหาวิทยาลัยจำนวนหนึ่งที่เชื่อแน่ว่ามีศักยภาพที่สามารถจะผลักดันให้ขึ้นสู่ระดับสากลได้นะครับถ้ากลับมาเมืองไทยเนี่ยทิศทางของเราควรจะเป็นยังไง
ผมคิดว่าวันนี้เรามี150 มหาลัยนะครับก็ผมคิดว่าโจทย์ก็คล้ายๆกันจะดึงขึ้นมาหนึ่งทั้ง150
ครับ
มหาลัยสำหรับประชากรขนาดนี้เนี่ยก็ต้องใช้ทรัพยากรมหาศาล
ครับ
แนวทางที่จะคัดเลือกจำนวนหนึ่งขึ้นมาแล้วผลักดันไปให้ได้จริงๆเนี่ยนะ ถ้าสูตรผมตัวนี้ผมคิดว่าประมาณ 10% 10% ก็ประมาณสัก15 มหาลัยเนี่ย
ครับ
ก็เป็นแนวทางที่หนึ่งอันหนึ่งที่จะเป็นไปได้ถามว่าเรามีแนวคิดอย่างนี้ไหมในอดีตก็มีบ้างแต่มันไม่ชัดเจน ว่าจะต้องไม่กล้าใช้คำว่าระดับโลกอะไรต่ออะไรนะก็มีความพยายามในรัฐบาลที่ผ่านๆมาว่าให้มีโครงการมหาลัยวิจัยนะก็สนับสนุนให้มีการวิจัยมากขึ้น แต่เผอิญเนี่ยถ้าเผื่อไปดูในเนื้อของโครงการแล้วมันแรงไม่พอ แรงไม่พอในแง่ที่ว่าแล้ววิธีการก็ผมคิดว่ายังไม่ถูกเท่าไหร่
ครับ
วิธีการก็คือไป เปิดให้มีทุนวิจัยเยอะขึ้น ในขณะที่ขีดความสามารถในการที่จะทำการวิจัยจริงๆเนี่ย ยังด้อยอยู่ในมหาลัยแต่ละแห่ง แต่ผมคิดว่าเรื่องวิจัยอย่างเดียวไม่พอมันจะต้องกล้าอย่างที่เขาทำกันนะครับ
ครับ
ว่ายกมหาลัยขึ้นมาให้เป็นระดับโลกให้ได้นะ ก็ย้ำอีกทีก็คือทำไมคุณต้องมีมหาลัยระดับโลก
มันจำเป็นหรือเปล่ามันจำเป็นต้องมีไหมใช่ไหมครับ
เพราะว่าคุณ ก็เพราะว่าเราอยู่ในโลกนะแล้วเราก็จะต้องมีผลผลิตจากมหาลัยที่มันสู้กับประเทศอื่นเขาได้ไม่อย่างนั้นมันก็จะไปถึงตรงไหนครับแล้วก็
ครับ
ที่อื่นเขาก็กำลังทำกันนะครับ
ครับ
เวียดนามก็กำลังทำนะครับมาเลเซียไปแล้วนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ
ครับ แต่อาจารย์คิดว่ามีความจำเป็นแค่ไหนที่คือพูดง่ายคือฝ่ายการเมืองแหละคือฝ่ายที่บริหารประเทศนะครับทั้งในปัจจุบันทั้งอนาคตเนี่ยจะต้องมีบทบาทอย่างมากที่สุดในการผลักดันอาจารย์คิดว่าที่ผ่านมาเห็นความพยายามที่ชัดเจนในส่วนของฝ่ายบริหารไหมที่เขาต้องการเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ย
ก็คงต้องเรียนว่ายังเขาอยากเห็นมันดีนะไอ้ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยคงไปเบรมไม่ได้ แต่ แค่นั้นมันไม่พอมันจะต้องมี หีบห่อหรือแพ็กเกจของ โปรเจกต์นะหรือของโครงการเนี่ยที่มันมีความชัดเจนว่า
ครับ
ถ้าเผื่อจะทำอย่างนั้นไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องทำ1 2 3อะไรบ้างต้องใส่ทรัพยากรไปที่ตรงไหน
ครับ
นะแล้วก็ดัชนีชี้วัดในที่สุดนั้นเป็นอะไรไอ้ตรงนี้ไม่เห็นนะยังไม่เห็น มันก็ถ้าเผื่อจะเคลื่อนกันจริงๆต้องมาคิดกันให้หนักเรา
ครับ
ต้องไป
ครับ
อย่างนั้นนะครับ
ในส่วนของผู้บริหารมหาวิทยาลัยเองเนี่ยสามารถที่จะผลักดันด้วยตัวเองได้แค่ไหนถ้าเขามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นแล้วก็สามารถจับมือกัน
ได้ระดับหนึ่งครับแต่ยังไงก็ตาม ผมคิดว่าทรัพยากรที่จะต้องสนับสนุนเนี่ยจะต้องมีความชัดเจนด้วยถามว่าวันนี้เพียงพอไหมผมคิดว่ายังอาจจะไม่เพียงพอแต่กลับมาพูดประเด็นของผู้บริหารมหาลัยอีกนิดหนึ่งนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ต้องให้ผู้บริหารมหาลัยเนี่ยมานั่ง ระดมความคิดกัน พูดกันให้หนัก เตือนสติกันให้ดี
ครับ
ว่าคุณภาพเป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับประเทศ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเท่าที่ผมมองนะอธิการรุ่นน้องๆผมเนี่ยฮะรุ่นน้องผมนะตอนนี้นะครับ ผมว่าที่น่าเป็นห่วงก็ไปกันผิดทางค่อนข้างจะมาก มหาลัยเนี่ยไปทำกันในเชิงปริมาณมากมากจนกระทั่ง มันไปกลบเรื่องคุณภาพหมดนะ
ก็เพื่อความอยู่รอด
เขาจะอ้างว่าอย่างนั้นด้วยนะแต่ก็ต้องเอามาดูว่าแล้วในสุดเงินคุณเนี่ยพอไม่พออย่างไรนะฮะ
ใช่ไหมครับ
ผมยกตัวอย่างว่าขณะนี้มหาลัยชั้นนำ ของรัฐเนี่ยนะ ไม่มีที่ไหนเลยต่ำกว่า 30,000 นักศึกษานะ
ครับ
เกษตร 60,000 นะ มหาสารคาม 50,000 จุฬาก็ 30,000 ขึ้น ถ้าเผื่อเราไปเดินดูมหาลัยระดับที่ ผลิต Nobel Prize ได้นะ มีงานวิจัยเจ๋งๆออกมาเลยแล้วเสร็จแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศบ้างเนี่ยมากเนี่ยพรินสตันเนี่ยนะ
ครับ
พรินสตันเนี่ย Nobel Prize เดินชนกันไปหมดเลยนักศึกษา 7,000 คนนะ ออกซฟอร์ด 18,000 เคมบริดจ์ 15,000 นะ
แล้วเขาอยู่ได้ยังไงด้วยจำนวนนักศึกษาแค่นั้น
เขาอยู่ได้ด้วย หนึ่งก็ค่าเทอมเขาอาจจะอีกแบบหนึ่งนะ
ก็คงแพงแน่ๆ
ฮะสองก็คือเมื่อสังคมเห็นว่ามันจำเป็นจะต้องมีมหาลัยอย่างนี้แล้วมหาลัยอย่างนี้ต้องอยู่
ครับ
แล้วมันมีความจำเป็นต้องใช้เงินใช้ทองอย่างนี้มันก็จะมีการระดมทุนเข้าไปแต่อีกอันหนึ่งที่เขาอยู่ได้ด้วยอย่างมากเนี่ยเมื่อเขามีความเข้มแข็งทางด้านวิจัยนะ
ครับ
เรื่องของงานวิจัยเรื่องของการผลิตคิดค้นเนี่ยกลายเป็น แหล่งรายได้หลักหลายมหาลัยวิจัยในโลกเนี่ยรายได้นี้สูงกว่ารายได้ที่เก็บได้จากนักเรียนนะ มีสิทธิบัตรมีอะไรต่ออะไรยกตัวอย่างเช่นเราเข้าโรงพยาบาลเราทำไอ้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นสิทธิบัตรของมหาลัยแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษมหาวิทยาลัยนอตติงแฮม
ครับ
นะทุกวันนี้เขาก็ยังกินค่าสิทธิบัตรอยู่อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ไอ้นี่คือการเติบโตอย่างแท้จริงของมหาลัย คือเติบโตจากสมองและปัญญาแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยไอ้ตรงนี้เนี่ยที่มหาลัยไทยยังไม่ค่อยคิด ถามว่าเราคิดได้ไหมผมเชื่อว่าเราคิดได้เพียงแต่ว่ามันคิดจากพื้นฐานก่อนก็ได้นะ
ครับ
ผมเคยไปบางมหาลัยเนี่ยโอ้โหทำให้รถเข็นไฟฟ้าของไอ้ผู้ป่วยมาดีมากเลย
คือมีนวัตกรรมระดับหนึ่งละนะครับ
ม องแล้วนี่ขายได้ในสุดทำแล้วไงไปซุกไว้มุมห้อง ก็แค่นั้นนะ
ไม่มีการขยายผลต่อใช่ไหมครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ แม้แต่รูปแบบในการระดมทุนก็ดีแล้วระดมทุนแล้วเนี่ยมันเกิดผลย้อนกลับในการที่จะมาเกื้อหนุนให้เกิดระบบ
ครับ
การประดิษฐ์คิดค้นทางปัญญาให้ดีมากขึ้นเนี่ยเหล่านี้เนี่ยต้องพูดกันเยอะต้อง revise กันเยอะ
ครับ
ในระบบมหาวิทยาลัยไทยครับ
ครับ เราคงไม่คาดหวังให้ มหาวิทยาลัยไทยเนี่ยไปแข่งกับระดับฮาร์วาร์ดพรินสตันหรือว่าออกซ์ฟอร์ดอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าเราสามารถอาศัยความเป็นประเทศไทยการที่ประเทศไทยอยู่ในภูมิภาคนี้นะครับมีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมแล้วก็คงมีนวัตกรรมแบบเอเชียแบบไทยของเราเนี่ยมันสามารถจะถูกผลักดันพัฒนาให้มันเป็นจุดเด่นของมหาวิทยาลัยไทยได้ไหมครับ
ได้ทั้งนั้นนะครับผมคิดว่ามันเป็นประเด็นไทยๆเองหลายเรื่องเนี่ยมันก็สามารถที่จะขึ้นมาได้เป็นประเด็นโลกได้นะครับ ประเด็น เรื่องอาหารที่เราบอกเราเด่นอยู่แล้วเนี่ยไปให้ลึกกว่านั้นได้ไหมได้นะเพราะว่าเราก็เห็นว่าเวทีอาหารโลกเนี่ยมันมีอาหารอีกประเภทหนึ่งนะที่มันหลุดออกมาจากอาหารมาเป็นกึ่งอาหารกึ่งยาอะไรพวกนี้นะครับเหล่านี้ผมคิดว่าตรงนั้นก็ไปได้นะเรื่องที่เรายังไปถึงระดับลึกมากๆไม่ได้แต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยนะเรื่องของการออกแบบอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะ เมืองไทยก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่าใคร
ครับ
แต่ในระบบมหาลัยเรื่องนี้ยังไม่โตเท่าไหร่
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับผมว่ามันได้ทั้งนั้นนะครับแต่แม้แต่เรื่องที่ลงไปในไฮเทคระดับลึกๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่านักวิชาการไทยจะทำไม่ได้นานๆมันก็จะมีอะไรต่ออะไรหลุดออกมาอยู่บ้าง
ครับ
วันนี้เนี่ยโลกกำลังจะไปสู่ยุคหนึ่งแล้วที่เขายุคที่บอกว่ามัน วิทยาการทางด้านที่ใช้สมัยก่อนเนี่ยใช้ฟิสิกส์กับเคมีเป็นหลักจนทั้งมีอะไรต่ออะไรที่เราใช้อยู่โทรทัศน์อะไรต่ออะไรพวกนี้นะ วิทยาการพวกนี้เนี่ย มันเริ่มจะอิ่มตัวในแง่ที่ว่า มันมีความรู้เยอะจนกระทั่งต่อไปไม่ต้องใช้ความคิดก็ได้ใช้คอมพิวเตอร์คิดแทนนะ แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่จะกลับมามากเนี่ยกลับมาหาตัวตน พอกลับมาหาตัวตนมันจะลงไปการวิจัยระดับโมเลกุล นะ ในความเป็นมนุษย์อะไรต่ออะไรพวกนี้มากขึ้นนะแล้วโมเลกุลพวกนี้มันมีทุกที่มีอยู่ในสมุนไพรอะไรต่ออะไรเยอะแยะไอ้อันเนี้ยก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยไทยไปได้ครับ
ครับครับสุดท้ายครับอาจารย์ภาวิทย์เองมีความหวังแค่ไหนว่าจะเห็นมหาวิทยาลัยไทยเนี่ยก้าวสู่ระดับสากลได้ในอนาคตอันใกล้นี้ อาจารย์ผลักอาจารย์สู้ผลักดันเรื่องนี้มาตลอดนะครับแต่ว่ามีความหวังแค่ไหนที่จะเห็นมันเกิดขึ้น
ผมคิดว่ารัฐบาลต้องเคลื่อนก่อนนะความชัดเจนต้องออกมาที่ตรงนั้นก่อนผมว่าตรงนั้นชัดเจนนะถ้าตรงนั้นไม่เคลื่อนก่อน ถ้าไม่มีกติกาอย่าง211ของจีนนะหรือ 500 ของรัสเซียเนี่ยผมคิดว่าไม่ มันลำบากฮะมันไม่เคลื่อนหรอกครับแล้วเรื่องของงบประมาณอะไรต่ออะไรพวกนี้ต้องมาพูดกันงบประมาณวันนี้ผมเรียนว่า เราให้งบประมาณต่ออุดมศึกษาเนี่ยไม่เพียงพอนะ ถ้าเผื่อเราดูในภาพรวมเข้าไปใน ไอ้ database ของ World Bank ก็ได้นะฮะ อุดมศึกษาเนี่ยทุกประเทศเนี่ยส่วนใหญ่งบประมาณจะประมาณ 30% ของภาพรวมของการศึกษา
ครับ ของเราเท่าไหร่
เมืองไทยวันนี้ประมาณ 20% ครับ
ห่างกันเยอะเลยนะครับเอาละครับขอบคุณอาจารย์มากครับที่มาร่วมรายการในคืนนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ยินดีครับผมครับ
ท่านผู้ชมครับเราจะพักสักครู่ก่อนที่จะกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับ